โอ๊ย ปล่อยมันไปสิ เล่นอยู่นั่นแหละ
ยังไงเชื่องไหมล่ะ
เฮ้ย แปลกนะ
มันนิ่งเลย
ไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้นะ ปกติถ้าเกิดอยู่ในน้ำก็ว่ายหนีแล้วนะ
นี่จะเป็นปลาบูนะคิดเป็นอีกเรื่องเลยอะ
<laughs>
นางเอื้อยมาแน่ๆเลยอะ
เออคิดเป็นจริงเป็นจังเลยนะคราวนี้นะ
เป็นจริงเป็นจังเลยแต่นี่คือปลาช่อนคุณผู้ชม
เอ้ย แปลกเขาเลี้ยงมาเหรอ
ไม่ได้เลี้ยง
เขาเจอตรงนั้นน่ะเหรอ
เขาจับได้ช่วงน้ำท่วม
เฮ้ย
มีช่วงน้ำท่วมแล้วเขาจับได้เขาก็เลยมาปล่อยไว้บ่อหน้าบ้าน
แปลก ครับ
อันนี้บ่อหน้าบ้านเขาอยู่ในสวนแต่ปลาช่อนตัวนี้เหมือนสำนึกบุญคุณอะ
โอ้ ฮะ
เขาหลุดมาจากไหนไม่รู้แต่มีมนุษย์ช่วยเขาไว้มาปล่อยในน้ำอ้าวเล่นเป็นเพื่อน
โอ้
ก็เนี่ยจับลงดิ้นเออไม่ดิ้นเลยนะน้ำหนักประมาณกิโลหนึ่งว่ายน้ำดำผุดดำว่ายเชื่องคือเล่นด้วยกันทั้งวันอะ
โอ
เนี่ยหนูว่าเขารู้แหละว่า
้
มาปล่อยเขาไว้ไม่กินเขาไปแล้วอะ
โอ้
ก็เลยรู้ว่าเป็นแบบ เจ้าของอะ
กตัญญู
กตัญญูว่างั้นเถอะคลิปนี้เป็นไวรัลคนดูเยอะมากเลย
ครับ
มีคนบอกว่าหนูชอบมาเลยน้องอาจจะเป็นปลาช่อนสายลับ
<chuckles> นึกภาพตามแล้วก็แบบหืม
เพนกวินสายลับ
แล้วยังไงอะ
แมวน้ำสายลับ
แล้วยังไง
นี่คือปลาช่อนสายลับ ข้างในต้องมีกล้องอ่ะ
ไม่แล้วเขาจะมาสืบเรื่องอะไร
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน นี่บางคนบอกว่าพาน้องขึ้นได้แล้วครับเดี๋ยวเก็บใบมะขามอ่อนรอฮะ จะแกงแล้วจะแกงน้องซะแล้ว
<laughs> เอากินสายลับแล้วเหรอ
เออกินสายลับซะเลย
อ๋อจับได้แล้วไง
ใช่
แกมันไม่ซื่อ
เออ
แกมันปลอมตัวมา
ต้มซะ
โอ้เวรกรรมเวรกรรม
นี่ไง